สวัสดีครับ ผมโค้ชหนุ่ม Suwit Jenpanichaya เป็นที่ปรึกษาธุรกิจด้านกลยุทธ์และโค้ชผู้บริหารจาก Upper Class Consulting หน้าที่ของผมให้คำปรึกษาและวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน coaching ในระดับ Master Practitioner จาก Timeline Therapy Association และ American Board of เอ็น แอล พี เป้าหมายของผมสร้างนักธุรกิจร้อยล้าน ในช่วงวิกฤตการมี connection จะทำให้คุณรอด ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ ผมเชื่อว่าทุกคนจะสามารถมองหาโอกาสและนำพาให้ธุรกิจคุณก้าวข้ามผ่านไปได้ สิ่งที่สำคัญคือการให้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือกันทำให้สังคมทุกคนรอดพ้นวิกฤตนี้ได้ครับผม ในตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ผมมีหน้าที่ให้ความรู้กับเพื่อนสมาชิกในทุกๆ สัปดาห์ ผมเนี่ยพัฒนาทักษะในการพูด Public Speaking ได้อย่างมั่นใจครับ และขอบคุณเพื่อนๆ BNI Titan ที่ให้ผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะครับ ขอบคุณครอบครัวครับที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนมาโดยตลอด และขอบคุณตัวเองครับที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทางสู่เป้าหมายครับผม และก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแบบนี้ยิ่งๆขึ้นไปครับ